จับเทียบสองเวอร์ชั่นเกาหลี versus ไทยน้ำตาเมียหลวงปังแบบไม่มีใครยอมใคร สำหรับละครเรื่องล่าสุดของช่องสามอย่างเกมรักทรยศ The Betrayal รีเมคจากซีรีส์ชื่อดังของประเทศอังกฤษ ด็อกเตอร์ Foster Doctor Foster เวอร์ชั่นไทยที่นำแสดงโดย แอนทองประสม กับ อนันดาเอเวอริงแฮม และแพทริเซีย และล่าสุดแฟนเพจ เฟซบุ๊กหยุดเผือกไม่ได้จริงๆได้นำภาพของ A World of Married Couple และ เกมรักทรยศมาเทียบกันซึ่งทั้งสองเรื่องรีเมคมาจาก ด็อกเตอร์ Foster ซึ่งในเวอร์ชั่นเกาหลีและไทยทำออกมาได้ตรงปกแบบสุดๆหลายคนที่ดูเวอร์ชั่นเกาหลีและได้มีโอกาสดูเวอร์ชั่นไทยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเวอร์ชั่นไทยก็ไอ ไม่น้อยหน้าใครจริงๆทั้งนักแสดงระดับตัวพ่อตัวแม่อนันดาและเอนต่างทำออกมาได้ดีมาก ส่วนเรื่อง mood and tone ในเรื่องเวอร์ชั่นไทยก็ทำออกมาได้ดีเช่นกัน